สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องที่หลายคนสงสัยว่าทำไม Jaecoo 5 ถึงยังไม่ปรับราคา ทั้งที่เหมือนควรจะขึ้นแล้ว ย้อนกลับไปนะครับ ตอนแรกผมเคยวิเคราะห์ไว้ว่า เมื่อ Chery V23 เปิดราคาที่ 699,000 ถึง 899,000 บาท ราคาของ Jaecoo 5 ก็น่าจะขยับขึ้นมาอยู่ช่วง 629,000 ถึง 679,000 บาท เพื่อเปิดทางให้ Omoda C3 เข้ามาในตลาดล่าง 4-6 แสนบาท แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ OJ กลับตัดสินใจ ต่อโปรโมชั่นราคาเดิมไปจนถึงสิ้นปี 2025 คำถามคือทำไม และนี่คือกลยุทธ์ที่ถูกคำนวณมาแล้วหรือเปล่า วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ ตัวแปรแรก Omoda C3 ยังไม่มา Omoda C3 มีกำหนดเปิดตัวช่วงปลายปีนี้ แปลว่าตลาดรถไฟฟ้าช่วง 4-6 แสนบาท ยังไม่มีใครครองอยู่ ถ้ารีบปรับราคา Jaecoo 5 ขึ้นไปตอนนี้ จะเกิดช่องว่างราคาทันที ตรงนั้นคู่แข่งสามารถเข้ามาเสียบได้ง่ายมาก เพราะฉะนั้นการตรึงราคา Jaecoo 5 เอาไว้ก่อน เป็นวิธีปิดช่องว่างตลาด ตัวแปรที่ 2 โรงงานใหม่ในไทยปี 2026 โรงงาน Omoda and Jaecoo ในไทยจะเริ่มเดินเครื่อง มีกำลังการผลิตสูงสุด 50,000 คันต่อปี หรือประมาณ 166 คันต่อวัน คำถามคือ เขาจะทำยังไงให้โรงงานมีงานทำเต็มกำลัง คำตอบก็คือ ต้องปูยอดนำเข้าในปีนี้ให้เยอะที่สุด เพื่อสร้างภาระผูกพันการผลิตในปีหน้า ตัวแปรที่ 3 เงื่อนไข EV 3.5 นี่คือหัวใจสำคัญครับ ตามมาตรการ EV 3.5 ถ้านำเข้ารถ EV 1 คัน บริษัทต้องผลิตในประเทศ 1.5 คัน สมมุติว่า Jaecoo 5 ปีนี้ขายได้ 10,000 คัน ปีหน้าก็ต้องผลิตในไทย 15,000 คันแล้ว ยังไม่รวมรุ่นอื่น ๆ ที่กำลังตามมา เช่น Omoda C3 C5 หรือ Jaecoo J6 แค่นี้โรงงานที่มีกำลังการผลิต 50,000 คันต่อปี ก็มีงานทำพอสมควร เพราะฉะนั้นเขาจึงต้องเร่งขายในปีนี้ ไม่ใช่เพียงเพื่อกำไรระยะสั้น แต่เพื่อวางฐานการผลิตในอนาคต ตัวแปรที่ 4 เงินอุดหนุน EV 3.5 ไหน ๆ ก็ตั้งโรงงานแล้ว ต้องเอาให้สุด มาตรการนี้เป็นอีกจุดที่กำหนดทิศทางราคาชัดมาก ปี 2024 100,000 บาทต่อคัน ปี 25 75,000 บาทต่อคัน ปี 2026 ถึง 2027 เหลือ 50,000 บาทต่อคัน ลองคำนวณง่ายๆ สมมุติ OJ นำเข้า 10,000 คันในปีนี้ จะได้เงินอุดหนุนเท่ากับ 750 ล้านบาท แต่ถ้ารอไปปีหน้าจะได้เพียง 500 ล้านบาท เท่ากับสูญเสียทันที 250 ล้านบาท นี่คือแรงจูงใจที่ชัดเจนมาก ว่าทำไมต้องรีบขายเยอะที่สุดในปีนี้ แล้วราคาจะขึ้นเมื่อไหร่ ตรงนี้ผมมั่นใจว่า ราคาขึ้นแน่ในปี 2026 เหตุผลก็เพราะว่า เงินอุดหนุนลดลงไป 25,000 บาทต่อคัน ไม่มีคู่แข่งที่ยอมปรับราคาลงมาแข่ง เพราะรู้ว่าราคาปัจจุบันของ Jaecoo 5 เป็นเพียงชั่วคราว V23 เปิดราคาสูงกว่าแล้ว เปิดพื้นที่ให้ Jaecoo 5 ขยับขึ้น Omoda C3 จะลงมาแทนกลุ่มล่าง ทำให้ Jaecoo 5 มีที่ทางขยับขึ้น และที่สำคัญ ต้นทุนการผลิตในประเทศมักสูงกว่าการนำเข้าช่วงแรก ๆ บทสรุป เพราะฉะนั้น การที่ Jaecoo 5 ยังไม่ปรับราคาในปี 2025 ไม่ใช่ความผิดพลาด แต่เป็นการคำนวณเชิงกลยุทธ์ เพื่อกวาดยอดขายสูงสุด เก็บเงินอุดหนุนให้คุ้มค่า และสร้างภาระการผลิตในอนาคตให้โรงงานในไทย ปีนี้อาจจะได้ซื้อ Jaecoo 5 ในราคาที่ดีที่สุด แต่ปีหน้า ราคาขึ้นแน่นอนครับ ยกเว้น Omoda C3 ไม่เปิดตัวปลายปีนะ ยับเลยนะ หน้าแหกยับเลยทีนี้